เราจะมาดูดวงการงานการเงินการเรียนแล้วก็ความรักกันนะคะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะได้ไพ่ The World นะคะสำหรับแม่ขุนทองแล้ว The World ก็คือถือว่าดีที่สุดในสำรับของแม่ขุนทองนะคะ ก็ถือว่าคนวันจันทร์นะคะ เป็นคนที่วางแผนอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็ทำอะไรจริงจังนะคะ ไม่ว่าจะทำงานอาชีพใดก็ตามนะคะ ล้วนประสบความสำเร็จนะคะ อุปสรรคมันมีทุกๆคนอยู่แล้วนะคะ คุณสามารถที่จะผ่านพ้นอุปสรรคทุกๆเรื่องไปได้นะคะสำหรับการงานนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็อาจจะต้องมีอะไรที่จะต้อง เป็นผู้นำตลอดเวลานะคะ เป็นคนที่จะต้อง รับผิดชอบงานมากกว่าคนอื่นอย่างนี้นะคะ หรือการงานทั่วๆไปนะคะ อาจจะติดต่อสื่อสารกับต่างประเทศเป็นหลักก็ได้นะคะ คนทำธุรกิจค้าขายก็อาจจะนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศมาขายอย่างนี้นะคะ หรือจะส่งออกสินค้าเราไปขายต่างประเทศนะคะ เช่น คนที่ เคยเล่าให้แม่ขุนทองฟังนะคะ เขาอาจจะส่งทุเรียนส่งมังคุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่งออกไปต่างประเทศนะคะ ก็มีเยอะแยะนะคะ อาจจะต้องทำงานเกี่ยวข้องกับต่างชาติอย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับคนทำงานประจำนะคะ สำหรับในเรื่องของการเงินโชคลาภนะคะ ก็ยังมีเรื่อยๆนะคะ ถือว่า ถามว่า <coughs> โทษนะคะ มันเน้นการเงินโชคลาภไหมอย่างนี้นะคะ ก็ การเงินโชคลาภได้จากความสามารถของเรานะคะ อาจจะมีโชคฟุกๆบ้างนะคะ หรือบางท่านอาจจะไม่เล่นหวยก็ได้นะคะ บางคนก็อาจจะมีโชคลาภเข้ามาในเรื่องของงานนะคะ หรืออยู่ดีๆนะคะ ซื้อลอตเตอรี่ไว้ใบหนึ่งก็อาจจะถูกขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะ ถูกรางวัลขึ้นมาก็ได้นะคะสำหรับการเรียนค่ะ น้องๆก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบในเรื่องของการเรียนอยู่แล้วนะคะ ใส่ใจในเรื่องของการเรียนไม่ค่อยมีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะสำหรับในเรื่องของความรักนะคะ บางคนก็อาจจะครองตัวเป็นโสดนะคะ อย่างวัยเรียนบางคนก็ยังไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักนะคะ อยากเรียนให้จบนะคะ มุ่งมั่นตั้งใจอยากทำงานดูแลพ่อแม่อย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือบางคนมีคู่อยู่แล้วนะคะ ก็ถือว่าราบรื่นดีไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคนะคะ บางท่านอาจจะคบหากันตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมนะคะ หรือเป็นเพื่อนบ้านกันมานะคะ ก็ถือว่าความรักมั่นคงไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคนะคะ หรือบางคนก็อาจจะคบหากับคนต่างชาตินะคะ อาจจะใช้ชีวิตต่างประเทศแล้วนะคะ แต่งงานแต่งการแล้วอย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ ก็อาจจะได้พบเจอนะคะ คนที่เราใฝ่ถึงนะคะ คนที่เราเหมือนแอบปลื้ม แอบรักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในวัยเรียนแบบนี้ก็อาจจะแอบปลื้มแอบชอบพี่เขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แอบชอบเขาอย่างงี้ก็จะมีโอกาสที่จะได้คบหานะคะ หรืออาจจะมีคู่เป็นชาวต่างชาตินะคะ หรือมีคนเข้ามาทักทายนะคะ พูดคุยหรือเรียนรู้กันเป็นคนต่างชาตินะคะ หรือเป็นคนที่ มักคุ้นกัน อาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อน เป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง หรือผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำให้รู้จักนะคะ ก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีไม่ได้มีเรื่องอะไรร้ายนะคะ ตัวเราเองก็เป็นคนที่ช่างเลือกระมัดระวังอยู่แล้วนะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะได้ไพ่สี่ไม้เท้านะคะ ช่วงนี้คนวันอังคารอาจจะมีเรื่องดีๆเข้ามานะคะบางคนก็อาจจะเปิดร้านเปิดรวงใหม่นะคะเปิดธุรกิจใหม่ได้งานใหม่อย่างนี้นะคะสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้นะคะ หรือสอบเข้ารับราชการได้นะคะบางท่านนะคะหรืออาจจะบางคนก็อาจจะแต่งงานแต่งการนะคะมีงานมั่นหมายแต่งงานนะคะหรือบางคนอาจจะรอคอยข่าวของการตั้งครรภ์ได้ตั้งครรภ์สมใจหรือรอคอยข่าวของการคลอดบุตรนะคะก็ราบรื่นนะคะสำหรับหน้าที่การงานก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะมีความเจริญก้าวหน้ามี ความสำเร็จในเรื่องของการงานเข้ามานะคะการเงินเช่นกันนะคะการเงินการเสี่ยงนะคะก็จะมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคนะคะมีโชคลาภฟุกๆเข้ามานะคะหรือได้เงินจากการขายทรัพย์สินมรดกนะคะหรือได้เงินจากการเป็นนายหน้าอย่างนี้นะคะสำหรับการเรียนก็ถือว่าน้องๆเป็นคนเรียนดีเรียนเก่งนะคะบางคนก็จบการศึกษาแล้วอาจจะสอบชิงทุนไปเรียนต่อได้นะคะหรือจบมัธยม6นะคะก็อาจจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ตามที่เรา มหาวิทยาลัยที่เราใฝ่ถึงฝันถึงอย่างนี้นะคะได้นะคะสำหรับความรักนะคะก็ถือว่าความรักของคุณเป็นไปด้วยดีนะคะไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคสำหรับคนที่มีคู่นะคะอาจจะมีแผนมั่นหมายแต่งงานหรือบางคนก็เพิ่งแต่งงานแต่งการอย่างนี้นะคะ สำหรับคนเป็นโสดนะคะคุณจะได้เจอคู่แท้ในเร็ววันนี้นะคะสามารถที่จะคบหากันจนถึงขั้นแต่งงานแต่งการหรือใช้ชีวิตร่วมกันได้เลยนะคะบางคนก็อาจจะเหมือนคาดหวังอยากจะคบเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแอบชอบแอบ อยากคบหาอย่างเงี้ยนะคะก็จะสำเร็จสมใจปรารถนานะคะ คนเกิดวันพุธค่ะได้ไพ่10เหรียญเลยนะคะคนวันพุธจะมีโชคลาภนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะธุรกิจการค้าของคุณก็ถือว่าได้เงินเป็นกอบเป็นกำได้กำไรนะคะจากการที่คุณทำมาหากินสร้างตัวเองนะคะไม่ว่าเป็นธุรกิจ ทำมาค้าขายหรือธุรกิจบริการเลยต่างๆนะคะรวมถึงคนที่ทำงานประจำนะคะก็มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งบางคนอาจจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปรับตำแหน่งสำหรับข้าราชการนะคะหรือสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้อย่างนี้นะคะสำหรับการเงินก็ถือว่าการเสี่ยงโชคถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะมีโชคลาภเข้ามาจากการเสี่ยงนะคะได้เงินฟุกๆเข้ามานะคะสำหรับการเรียนก็ถือว่าการเรียนก็เป็นไปในทางที่ดีนะคะไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะพอใส่ใจมากขึ้นนะคะผลการเรียนผลการสอบก็ออกมาดีนะคะความรักนะคะสำหรับคนมีคู่ก็ถือว่าดูแลซึ่งกันและกันนะคะทำธุรกิจค้าขายด้วยกันหรือทำงานร่วมกันอย่างนี้นะคะหรือบางคนก็อาจจะสนับสนุนซึ่งกันและกันในเรื่องของการงานการเงินนะคะก็ถือว่าคบหากันในแบบที่เข้าอกเข้าใจดูแลซึ่งกันและกันได้ดีนะคะสำหรับคนโสดก็จะพบเจอคู่ที่คุณ ตามสเปคของคุณที่คุณคาดหวังไว้นะคะถือว่าคุณตั้งสเปคไว้คุณก็จะเจอนะคะแต่ก็ต้องใช้เวลาเรียนรู้กันพอสมควรนะคะแต่ก็ไม่ได้ร้ายอะไรนะคะถือว่าจะมีการพัฒนาเป็นไปในทางที่ดีนะคะสำหรับคนโสดนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ ได้ไพ่อัศวินถือไม้เท้านะคะ คุณอาจจะมีเกณฑ์เดินทางไกลนะคะ เช่นว่าในประเทศไกลๆนะคะ ต่างจังหวัดไกลๆหรือต่างประเทศอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็ถือว่าธุรกิจการงานอาจจะต้องติดต่อสื่อสารกับต่างประเทศเป็นหลัก มีคู่ค้าคู่สัญญาที่เป็นต่างชาตินะคะ หรือนำเข้าสินค้าต่างประเทศมาขาย หรือส่งออกสินค้าไปขายนะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีนะคะ คุณได้ ลูกค้าที่ดีนะคะเงินทองไหลมาเทมาจากธุรกิจการค้าของคุณนะคะ หรือบางคนดูทำงานนะคะทำงานก็อาจจะติดต่อสื่อสารกับต่างประเทศเป็นหลักนะคะ หรือไปดูงานที่ต่างประเทศนะคะ บางคนก็อาจจะรับราชการอาจจะต้องมีเกณฑ์โยกย้ายไปต่างจังหวัดไกลๆอย่างนี้นะคะ แต่นำพาซึ่งความสำเร็จมาสู่คุณนะคะสำหรับการเงินโชคลาภก็ได้จากทางไกลนะคะ ได้เงินโชคลาภจากทางไกลนะคะ การเรียนนะคะบางคนก็ ช่วงนี้นะคะ ผลการเรียนผลการสอบก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ บางคนก็อาจจะต้องมีการเดินทางนะคะ เพื่อที่จะมาสอบหลังจากที่เรียนออนไลน์ที่บ้านนะคะ ก็จะต้องมาสอบในช่วงนี้นะคะ มีกลับมาเรียนที่มหาวิทยาลัยต้นสังกัดเหมือนเดิมนะคะสำหรับความรักนะคะ ก็อาจจะ คบหากับคนทางไกลนะคะสำหรับคนมีคู่อยู่แล้ว อาจจะบางคนก็อาจจะ คบหาแฟนเราทำงานต่างจังหวัด หรือเป็นคนต่างชาติอย่างนี้ก็ได้นะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ อาจจะห่างกันนิดนึงในเรื่องของภาระหน้าที่การงานนะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ คุณก็จะได้พบเจอนะคะ คู่ในโลกออนไลน์นะคะ ซึ่งต้องดูดีๆนะคะ หรือคู่เป็นคนต่างชาติอย่างนี้นะคะ คนต่างชาติเข้ามาคบหาทักทายนะคะ ก็ต้องดูดีเหมือนกันนะคะ ก็ต้องดู ลักษณะต้องศึกษานิสัยใจคอว่าเป็นตัวตนเขาจริงๆไหมอย่างนี้นะคะ หรือบางคนก็อาจจะ คบหากับคนที่ทำงานอยู่ต่างจังหวัดไกลๆ เช่นมีธุรกิจไกลๆนะคะ หรืออาจจะทำรับราชการอยู่ทางไกลนะคะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะ ก็ได้ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะคะ ก็ถือว่าคู่ของคุณก็เป็นคู่ที่จะเรียนรู้กันได้นะคะ ถ้าไม่ใช่เราก็ปล่อยผ่านไปนะคะ จนกว่าจะเจอคนที่ใช่ยังไงคุณมีคู่อยู่แล้วนะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ ได้ไพ่ เด็กถือไม้เท้านะคะ ถือว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถพอสมควรนะคะ ไม่ว่าจะทำธุรกิจการงานใดนะคะ ก็ล้วนแต่คุณมีไอเดียดีๆนะคะ มีอะไรที่เก่งนะคะเอาตัวรอดได้นะคะ เวลามีปัญหาอุปสรรคคุณสามารถที่จะแก้ไขปัญหาอุปสรรคเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่คุณกำลังเรียนรู้กับงานของคุณนะคะ บางคนก็ออกจากงานมาเพื่อที่จะทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ หรือบางคนก็เรียนรู้กับธุรกิจใหม่ๆ ที่ตัวเองที่จะต้องอาจจะเซตระบบขึ้นใหม่ก็ได้นะคะ หรือบางคนทำงานประจำหรือรับราชการนะคะ อาจจะต้องมี อาจจะมีเกณฑ์โยกย้ายเพิ่งจะโยกย้ายมาอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องเรียนรู้กับสภาพแวดล้อมเพื่อนร่วมงานอะไรต่างๆนะคะก็ถือว่าไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะคือเรียนเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนะคะปัญหาอุปสรรคถามว่ามันมีทุกคนอยู่แล้วนะคะแต่เราสามารถที่จะแก้ไขปัญหาอุปสรรคผ่านพ้นไปได้นะคะสำหรับการเงินโชคลาภนะคะก็มีเรื่อยๆนะคะก้อนไม่ใหญ่นะคะแต่ก็ถือว่าเข้ามาเรื่อยๆนะคะจากนี้ไปนะคะการเรียนเช่นกันนะคะน้องๆนักเรียนนักศึกษาถือว่าเป็นคนที่เรียนดีเรียนเก่งอยู่แล้วนะคะพอมุ่งมั่นตั้งใจเรียนยังไงผลการเรียนผลการสอบออกมาดีแน่นอนนะคะสำหรับความรักนะคะบางคนก็อาจจะมีคู่เป็นเด็กกว่านะคะหรือบางคนก็อาจจะ เป็น คนที่เรียนด้วยกันนะคะเรียนมัธยมเรียนมหาวิทยาลัยด้วยกันนะคะหรือเป็นเพื่อนเก่านะคะคบหากันมายาวนานก็ถือว่า ดูแลซึ่งกันและกันเป็นที่ปรึกษานะคะทั้งในเรื่องการเรียนนะคะความรักดูแลกันนะคะอย่างนี้นะคะหรือบางคนคบหากันตั้งแต่สมัยมัธยมจนถึงปัจจุบันนี้นะคะหรือสร้างครอบครัวแล้วก็เป็นครอบครัวที่น่ารักอย่างนี้นะคะสำหรับคนโสดนะคะก็ถือว่าคุณจะพบเจอคู่นะคะจากเพื่อนฝูงนะคะจากผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำอาจจะคู่เป็นเด็กกว่าเรามากนะคะอย่างนี้ก็ได้นะคะก็ถือว่าถ้าเผื่อคบหากันได้ก็ไม่ได้มีอุปสรรคในเรื่องของอายุนะคะหรือบางคน เด็กที่อายุน้อยกว่าแนะนำคู่มาให้อย่างนี้ก็ได้นะคะก็ถือว่ามันมีหลายๆแบบนะคะแต่ไม่ได้มีอะไรที่แย่นะคะก็ถือว่าได้เรียนรู้กันไปนะคะ หรือมีคู่ในวัยใกล้เคียงกันอย่างนี้ก็ได้นะคะก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะได้ไพ่10ถ้วยนะคะก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณจะมีความสุขขึ้นนะคะหลังจากที่ปัญหาอุปสรรคทุกๆอย่างคุณแก้ไขมาหมดแล้วนะคะจากนี้ไปไม่ว่าในเรื่องของการงานการเงินนะคะถือว่าช่วงนี้คุณจะมีความสุขนะคะค้าขายก็ได้กำไรมานะคะการงานก็ถือว่าคุณสามารถที่จะประคับประคองนะคะแก้ไขปัญหานะคะเซตระบบให้มันดีขึ้นได้นะคะการเงินก็เช่นกันนะคะก็จะเริ่มมีโชคลาภเข้ามาเล็กๆน้อยๆนะคะ จน ทุกๆอย่างเป็นไปในทางที่ดีนะคะอาจจะเก็บหอมรอมริบได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะคะ สำหรับในเรื่องของการเรียนนะคะก็ถือว่าการเรียนก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะการเรียนถือว่าเรื่อยๆเลยนะคะสำหรับ10ถ้วยนะคะไม่ได้มีเครียดอะไรเพราะเตรียมพร้อมเกี่ยวกับการเรียนอยู่แล้วนะคะสำหรับความรักนะคะคุณก็จะคนที่มีคู่คุณก็มีความสุขกับความรักบางคนก็อาจจะสร้างครอบครัวแล้วนะคะหรือบางคนคบหากันมานานนะคะยังไม่ได้แต่งงานแต่งการก็ถือว่าอยู่ในแบบที่มีความสุขแล้วนะคะคบหากันแบบไม่ต้องมาระวังอะไรแล้วนะคะก็ถือว่า ไว้ใจซึ่งกันและกันนะคะให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะถือว่าความรักของคุณมีความสุขแน่นอนนะคะ10ถ้วยนะคะคนที่เป็นโสดก็จะได้เจอคู่แท้นะคะในแบบที่เขาดูแลเอาใจใส่เรานะคะในแบบที่เข้ามาแล้วไม่ได้หวังผลประโยชน์จากตัวเรานะคะดูแลเราได้ในแบบที่ จริงใจกับเรานะคะมีความชัดเจนในการคบหานะคะ คือตั้งแต่คบมาคุณจะเจอคนนี้คือใช่ที่สุดนะคะดูแลคุณได้ดีที่สุดอย่างเงี้ยนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะได้ไพ่ฤาษีนะคะไพ่ Hermit ก็ถือว่าช่วงนี้นะคะคุณอาจจะต้องขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะให้ช่วยเหลือในเรื่องการงานนะคะการเงินนะคะแล้วก็ธุรกิจค้าขายนะคะก็ถือว่าช่วงนี้ก็ต้องอาศัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือคุณอาจจะต้อง ทำตัวนิ่งๆนะคะไม่ต้องมีปากเสียงกับใครอย่างนี้นะคะไม่ว่าแม้แต่ลูกค้านะคะเราก็ต้องเหมือนสงบนิ่งไว้นะคะเขาต้องการอะไรก็ให้เขาไปนะคะอย่าไปต่อล้อต่อเถียงนะคะคนมันเยอะสิ่งสมัยนี้นะคะเพราะฉะนั้น หน้าที่การงานก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะเพียงแต่คุณอาจจะอยากอยู่นิ่งๆเงียบๆนะคะอาจจะเป็นคนที่เป็นมีโลกส่วนตัวอย่างนี้ก็ได้นะคะรำคาญกับอะไรที่จู้จี้อย่างนี้นะคะแต่ก็ต้องอดทนนะคะพออดทนไปนะคะช่วงนี้มันเป็นช่วงสั้นๆนะคะเดี๋ยวทุกๆอย่างก็เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนะคะใจเย็นๆนะคะการงานดีอยู่แล้วนะคะธุรกิจการค้าก็เรื่อยๆนะคะเพียงแต่เราลูกค้ามันมีความต้องการมากขึ้นนะคะเราอาจจะต้องเข้าระบบออนไลน์มากขึ้นนะคะอาจจะต้องโฆษณาในโลกออนไลน์มากขึ้นนะคะถือว่าการเงินโชคลาภนะคะก็ได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะการเสี่ยงโชคอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาช่วยเหลือให้เราได้โชคลาภนะคะแบบปาฏิหาริย์อย่างนี้นะคะสำหรับการเรียนนะคะไพ่ฤาษีน้องเป็นคนที่เรียนดีเรียนเก่งอยู่แล้วนะคะคนจะจบการศึกษาหวังเกียรตินิยมคุณได้แน่นอนนะคะหลังจบการศึกษาคุณอาจจะสอบชิงทุนไปเรียนต่อได้นะคะสำหรับความรักนะคะบางคนก็อยู่นิ่งๆนะคะเบื่อหน่ายกับความรักอยากอยู่คนเดียวอย่างนี้นะคะก็ถือว่าอยู่ได้นะคะเพราะคุณเองก็มีโลกส่วนตัวนะคะสำหรับคนที่มีคู่นะคะก็ต่างคนต่างมีโลกส่วนตัวก็สามารถที่จะคบหากันได้นะคะตลอดรอดฝั่งไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะก็ให้สเปซซึ่งกันและกันอยู่แล้วนะคะสามารถที่จะคบหากันไปได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนะคะไม่ได้มีหวาดระแวงหรือมาเช็คมาอะไรนะคะอยู่ในแบบชิลๆอยู่ในแบบเพื่อนๆกันนะคะ สำหรับคนที่เป็นโสดนะคะช่วงนี้อาจจะ ได้คบหากับคนต่างชาตินะคะหรือคนที่มีอายุมากกว่าเรานะคะก็ค่อยๆดูกันไปนะคะหรือเจอคู่ในโลกออนไลน์อย่างนี้ก็ได้นะคะซึ่งจะต้องเช็คนิดนึงนะคะอย่าเพิ่งใจร้อนนะคะคำทำนายจบลงไปแล้วนะคะแม่ขุนทองกลับขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามแม่ขุนทองตลอดมานะคะขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆนะคะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะสวัสดีค่ะ